ใช่หอมแขกแม่แม่นี่แม่แม่นี่
หอมแขกวันนี้นะคะทำข้าวผัด
ต้องอย่างนี้ด้วยค่ะ
ดีจังเลย
เอารีโมทให้หนูหน่อยแม่
พริก
อืม
อันนี้คืออะไรอ่ะ
กับน้ำพริก
น้ำพริกนรก
แล้วก็มีพริกน้ำปลาแม่จัดการ
อ๋อ เอาเลยไม่ไม่แต่
ปลาส้ม
ส่วน
แม่เอาอะไรอ่ะแม่จะเอาอะไร
ทอด วันนี้หนูทำแค่ข้าวผัดแต่ว่า
แม่จ๋าน้ำพริก
นี่เหรอ
ใช่
นี่ไงแม่
เอาเลยค่ะ
ไม่เอาเลย
โทร
พี่
ไม่ต้องเกรงใจไม่ออส
น้องโบไม่ให้น้องโบให้น้องโบถ่ายรูปก่อน
หนูทำข้าวผัดแต่ว่าหนูอยากได้ทำเมนูหลายอย่าง
อันนี้ อันนี้สสสลัดน้ำมันไหมคะ
ค่ะ ใช้น้ำมันรำข้าวทอดค่ะ แล้วก็
สิบคะแนนเลยพี่โบ
กินเถอะค่ะแดกเถอะค่ะ
เหรอ
พี่คนสวยนะคะ ก็สวยมากเลยนะคะ กับคุณแม่วันนี้คุณแม่เป็นเกียรติที่คุณแม่มากิน
วันนี้แม่แปะแม่แปะแม่แอลเนาะ
แม่แป๊ว
ค่ะ
แม่แป๋ว
ลูกสาวพามา ลูกสาวชอบ
สาวพามาแม่แป๋วรอ
ไม่ไม่รู้
อันนี้ไงรอฝนหยุด
รอเลย
ไม่
หยุดไง
ไม่ ไม่รู้ย่างท่าไหนมาก่อนวันนี้
นี่นะคะกับข้าวก็มีประมาณนี้แหละค่ะ
อืม
อืม
โอ้อร่อยจริง
หมักไก่ในตู้เย็นของเหลือนะ
อันนี้ใส่ปลาร้าไหมโบ
ไม่ทำไม
ไม่ใส่ค่ะไม่มีปลาร้าเลยค่ะ
กินได้ใช่ไหม
ทุกอย่างไม่มีปลาร้าค่ะ
แม่
อืม
มีแต่ปลาส้ม
แม่นี่ปลาอะไรบ้านเราอ่ะไม่ใช่ปลาใส่อวนเนี่ย
ส้มปลาส้ม ใช่เอาเลยนะ
ทานเยอะๆนะคะ คุณแม่เขาหิว
อืม
อันนี้น้ำพริกที่แม่เขาซื้อมากินได้
เก่งนะ
เป็นได้ แล้วมันนรก
เก่งนะเน้นเน้นผักหอมแดงหอมกระเทียมนะเก่งนะ
แม่รู้ไหมคุณเชียงเจ้านี้อร่อยที่สุดเท่าที่เคยกินมา
อืม อืม
หนูว่าใส่หอมแดงเพราะว่า
อืม
ซื้อมายำไม่ได้ทำ
แม่เคียนแม่กินสดๆเลยหอมแดง
อืม
อืม เยี่ยมเลยแม่
มันแก้ ไอ้นี่ แก้แบบว่า
จังหวัด
กินเสร็จก็ไม่เป็นหวัด
ไม่โบไม่กินเหรอ
กินเดี๋ยวเขากินทีหลัง
ฉันกินศูนย์สี่สี่กับสามสองมาแล้ว
เครียดนะอย่าพูด อันนี้ต้องกินกับส้มตำ
โอ้ยทำไมเสื้อขาด
ปูปลาร้าแล้วถ้าได้กินปูปลาร้าแล้วปลาเจ้านี้อร่อยเดี๋ยวต้องซื้ออีกพี่วงแม่ฝีมือใช้ได้ไหม
ได้เลยอร่อย
เอาไปแม่หน่อยทำไมตักข้าวให้แม่น้อยจัง
อืมจะกินน้อยอ่ะไม่อยากเอาอะไร
แม่อิ่ม
ไม่อยากเอาปลาเหรอ
เอาปลาก็ได้เอาปลา
เออแกะปลาให้แม่หน่อย
ปลาส้มอ่ะเออใช่ใช้นี่ก็ได้
อืม อืม
ทอดอย่างกรอบเลยอ่ะ
แม่ลองชิมค่ะ
น้องโบซื้อมาจากตลาดไหนอันนี้
แม่เขาซื้อมาค่ะ
โอ้ปลาส้ม
กันทีค่ะ
โอ
เขาไปกับลูก้สาวเขาคนนี้ค่ะ
ผมบ้านไปเรื่อย
แม่ต้องซื้อเก็บไว้ตั้งนานแล้ว
จริงเหรอแม่
อืม
เก็บไว้สามปี
สองถุงเจ็ดสิบมั้ง
สามปีสี่สิบห้าวันละ
แม่แม่แม่ไม่โทรหาดวงอ่ะ
อุ้ยดวงให้ตายก่อนเถอะ ให้มันพักก่อน
วันนี้หวยกินหงุดหงิดถ้าไปเห็นคนแบบเนี้ย มันจะทำให้เราอารมณ์ไม่ดี
เขากำลังวนเรื่องพี่จี้อยู่
อืม
อีดวง
แม่ใช้ได้นะ
ได้อยู่
แม่ข้าวอีกนิดไหม
รสรสภาคใต้เลยปลาส้มอ่ะ
แม่อีกหน่อยไหมแม่
อืมอืม
แม่หน่อยเถอะจะได้อิ่มเลยทีเดียว
เห็นไหมล่ะ ของโบวี่อะต้องต้องเติมนะต้องควรต้องเติมนะ
ได้แล้วพอแล้ว
อร่อยจริง
อืมกินเลยค่ะ กินเยอะๆพี่นัทอะกินได้หอมเนี่ยกินเข้าไปเยอะ
รสชาติจนใต้เลย
ลูกแองจี้อร่อยไหมอร่อยเนาะฟังเห็นลูกตีหัวไม่เป็น
อืม
เนี่ย
ๆที่จริงอย่างเงี้ยต้อง
กินไม่ออก
อุ้ยมันออกอย่างนี้ใครจะไปถูกวะ
อืม
ซื้อศูนย์สี่ห้าออกศูนย์สี่สี่
แม่อร่อยนะแม่เนาะ แม่ว่ากุนเชียงเขาอร่อยไหม
ได้อยู่ได้อร่อย
แล้วไม่ต้องหาไอ้กุ้งอ่ะ
ข้าวสวยก็มีนะ เอาข้าวสวยไหม แม่เอาข้าวสวยไหม
ไม่เอา
พอแล้วค่ะพอแล้ว
จริง ๆ ปลานี้กินข้าวสวยแล้วก็น้ำพริกรสเลย
มีข้าวสวยก็มีค่ะแม่ แม่กิน
นี่
น้ำพริกเหรอ
ฉันซ่อมหนูไม่ได้ใช้แม่ชิมน้ำพริกนรกหน่อย
อืม
ของเขาอร่อยจริงแม่จะชิมสักนิดนึงอีกอะน้ำพริกนรกเนี่ยมันจะเข้ากับปลาเปรี้ยว
กินดิ กินดิค่ะ
นี่น้ำพริกนรกนะคะ แล้วเข้ากับปลาใส่อวนค่ะ อือหือใส่พริกน้ำปลาเข้าไปคือใช้ได้เลยอะ
อืม
ปลานี้อร่อยจริง แม่ปลาใส่อวนอร่อยไหม
น้องปะอร่อยน้อง
เอาข้าว
นี่หนูกิน
โบทำ
ให้แม่อีก
ได้มั้ย
น้องโบทำกับข้าวดูแม่ดูนะ
เอาไหมเอาไหมคนละครึ่งนะ
นี่หนูกินได้ไหม
ได้ดิ
อร่อยนี่น้องโบทำแม่แม่แม่นั่งดูเวลา
มันไม่ใช่ปลาดองไม่ใช่หมัก
หนูทำ
น้องโบโพส
เนื้อ
แกงส้ม
ไม่
มันอร่อย
อ่ะ
หนูคันน่ะเมื่อ
มาก ไม่คัน
เวลา
วันหนู
ค่ะ
น้องโบโพสอ่ะ
คันกลางอ่ะ
มันจะแห้งผายที่มันคันคือมันแห้งหนู
ปลามันไม่คันหรอกค่ะ
อืมถ้าปลาส้มไม่แน่นะ
ไม่หรอกค่ะ
ไม่หรอกค่ะเขาหายแล้ว
อันนี้ปลาใส่อวน
โอ้
หายแล้วค่ะ
มันไม่ใช่ดองนี่แม่
เขาไม่ได้ผ่าคลอดค่ะ
อืม อืม
ปลาก็แห้งแล้วปลาใส่อวนไม่เป็นไรหรอกแม่
นี่นะคะ คลิปนี้ก็
อาหารทะเลอะไม่น่ากิน
ใช่ค่ะ คลิปนี้ก็ขอปิดไปก่อนนะคะ กดไลค์กดแชร์ติดตามให้ด้วยนะคะ กินไปเรื่อยแม่อ๊อด
แม่หนูแค่รีวิวไหมนะ.